ความคิดส่งผลต่อชีวิตยังไง คิดดี พูดดี ทำดี รู้สึกดี ชีวิตดีขึ้น ส่วนมากแล้ว คิดดี พูดดี ทำดี รู้สึกแย่ๆ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น จึงมีแต่เรื่องแย่ๆ และลบๆ ในชีวิต ความคิดส่งผลให้เกิดความรู้สึก ความรู้สึกส่งผลให้เกิดอารมณ์ อารมณ์ส่งผลให้เกิดการกระทำ การกระทำส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนกับชีวิต ส่วนมากแล้วเป็นผลลัพธ์ที่เราไม่ต้องการ เพราะว่าเราไปดึงดูดในทางที่เราไม่ต้องการ หรือเรียกอีกทางหนึ่งว่าโฟกัสในสิ่งที่เราไม่ปรารถนา เมื่อใดที่คิดดี พูดดี ทำดี รู้สึกดี ผลลัพธ์การกระทำที่ออกมาจึงเป็นผลที่ดีเกินคาดและเกินคำบรรยาย พร้อมเปิดรับ คิดดี พูดดี ทำดี รู้สึกดีกับโค้ชออนไหมคะ ด้วยรักและปรารถนาดี โค้ชออน เจอกันคลิปหน้านะคะ